อ่ะพร้อมแล้วบอกนะจ๊ะ มารับรางวัลอะไรยังไงกัน
วันนี้มารับรางวัลActor ครับ ก็ของเราทั้งสองคนจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน แล้วก็พระจันทร์มันไก่ครับ GQ มอบให้มาครับขอบคุณมาก
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
รู้สึกยังไงกับรางวัลนี้บ้าง
ครับดีใจมากเพราะว่าเราก็ตั้งใจ เป็นซีรีส์เรื่องอาจจะเป็นเรื่องแรกๆในชีวิตเลยที่ได้รับบทนำอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ใจครับเราทุ่มเทมากแล้วก็ดีใจที่แบบว่า GQ นะครับเห็นคุณค่าของเด็กสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ใจให้เราแบบพัฒนาผลงานต่อไปไหม
มากเลยครับมากมากเลยครับก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าทำผลงานให้มันดีครับพัฒนาตัวเองให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยอยากได้รับรางวัลอีกอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
แล้วถ้ามีซีรีส์เรื่องต่อไปจะกดดันไหม
ครับ กดดันครับ มีเรื่องต่อไปแล้วครับกำลังเวิร์กช็อปอยู่ใช่ชื่อ My Love Pick Up ครับ
อ่ะ
fitting ไปแล้วจะเป็นไงบ้าง
อะไรครับ
เรื่องที่ติด
fitting workshop ไปแล้วครับ fitting ไปแล้วด้วยครับ ก็เจมินายจะเป็น character แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นน่ะดิก็จะเป็นซึนๆหน่อยซึนๆหน่อย
ซึนๆหน่อย
ทรงนิ่งๆพระเอกเกาหลี
อ่า
เอามันไม่ใช่ญี่ปุ่น
พระเอกญี่ปุ่นพระเอกญี่ปุ่น
พระเอก ก็ใช่
พระเอกไม่หมายถึงว่าทรงประมาณอารมณ์ประมาณพระเอกเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ทรงว่า เออทรงว่าโอป้าโอป้าอะ
โอป้าโอป้า
ใช
เออ่เออ
งั้นต่อไปนี้ก็คือเรียกโอป้าได้เลย
โอปป้าเจม
yeah <laughs> ส่วนโฟร์ก็จะเป็นแบบ
โอปป้าเจมินาย เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเลยแบ๊วแบ๊วเลย
energy เยอะๆการ์ตูนการ์ตูนเลย
ใช่
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนพวกเราสองคนก็เริ่มอินกับ
ใช่
character เจมส์ก็เริ่มอินกับ character แบบ
ก็ แยกกัน นะครับกองทัพก็กองทัพครับ
ครับ
อ่า
ใช่แต่อาจจะผมอาจจะอาติดอะตอมมาบ้างเพราะว่าเวลาผมแสดงมันก็จะติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วของโฟร์ทเป็นยังไงอะคะ character
character จะเป็น
เขาโอป้าเราเป็นอะไร
เราเป็น อบอบเลย
<laughs> เป็นกบเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เป็นอะไรเดีย ก็ ก็เป็นแบบว่าคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คนน่ารัก
ใช่คนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนไปใช้ชีวิตใช่ไหมคะ เป็นคนน่ารักน่ารัก
ใช่
ถามถึงเรื่องการแสดงนิดนึงก็คือเรารับบทนำแล้วก็ทั้งซีรีส์เรื่องนี้อย่างเงี้ยแบบประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จ วัน อย่างเงี้ย
เกิดจังเลยเวลาแบบว่ามีประสบความสำเร็จใช่ก็ดีใจครับดีใจมาก
อะไรนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยถามว่าอะไรนะ
ไม่เขาบอกว่ารู้สึก ว่าซีรีส์ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
คือแบบทั้งสองเรื่องเลยแบบมีแต่คนทั้งได้รางวัลแล้วก็มีแต่คนช อะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วครับดีเลยก็
ใจฟู
ใจฟูใจฟูดีใจเพราะว่า
หายเหนื่อย
ก็เป็นผลงานที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากๆทั้งนักแสดงทีมงานด้วยทีมงานเราเก่งมากๆครับก็ ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบในผลงานที่เราทำออกมาก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆครับ
เราคาดหวังอะไรกับปีหน้าบ้างไหมเอ่ย
ปีหน้าครับก็อยากให้ประสบความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ อยากให้มีคนดูเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แฟนต่างชาติดูเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่ารีเมคด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ฝากด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
อย่างที่บอกว่าเรากดดัน
ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่มาค่ะเป็นไงบ้าง
อ่า
เออ
อ๋อ
อะไรนะ
ไป Big Mountain มาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเป็นครั้งแรกครับที่ไป Big Mountain ทั้งในฐานะศิลปินแล้วก็ฐานะคนดูด้วยครับ
อ่า
ไม่เคยไป Big Mountain มาก่อนเลยเคยไปปะ
ไม่เคยครับก็
เออนี่ครั้งแรกครั้งแรก
ใช่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจะต้องจำตลอดชีวิตเลยเป็นวันที่ต้องจำตลอดชีวิตเลยเพราะว่าได้ทั้งแบบว่าอยู่บนเวทีแล้วก็มองคนข้างล่างอะไรแฟนคลับดูอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนข้างล่างที่มองขึ้นมาบนเวทีอะไรเงี้ยไปดูพี่เจฟซาเตอร์
คนเยอะมากดูเจฟซาเตอร์
ใช่สนุกมาก
เหมือนเป็น festival ใหญ่สำหรับแบบว่าดนตรีเลย
คือเป็นเวทีใหญ่
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
เป็นไงคะปีหน้าเอาอีกไหม
ปีหน้าครับครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเหมือนกันครับในฐานะคนดูและในฐานะคนเล่นบนเวทีครับ
แต่เขาบอกว่าเขาใหญ่หวานมาก
อะไรครับ
หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
อ๋อไอคลิปที่ผมแบบว่ากอดคอแล้วก็แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยเจมินายใช่ไหม
พี่เจฟอะไรอย่างงี้
อ๋อ
หวานไหมอ่ะหวานไหม
ไม่ไหวก็เพื่อนกันก็ถ่ายคลิปด้วยกันได้ปะใช่ปะ
อืม
อ่ะ
เจมีไนน์เหมือนเขิน
ไม่ก็ อ้าว
เจมเขินเหรอ
ไม่
หรือว่าคุณคิดอะไร กับผม
no no คุณไม่เคยรู้จักการถ่ายคลิปไปด้วยตอนอยู่บนแบบข้างล่างแล้วก็ดูศิลปินที่ชอบอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ใช่ไงก็
ก็ใช่เหรอมันก็เป็นอย่างนี้
ใช่ไงก็ผมก็ถ่ายคลิปคุณด้วยไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็เลยบอกว่าหวานมาก
เออแล้วทำไมไม่เอามาลงไม่เอามาลงอ่ะ
ฮะ
ไม่เอามาลงอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดูคนเดียว
เอ้าแล้วคุณไม่อยากแชร์ให้คนอื่นคนอื่นเขาอยากดู
ไม่เอาผมอยากเก็บความน่ารักของเจมินายไว้ดู
เอา
อ๋อ
เป็นไงล่ะจิ้นสุดๆไปเลย
ไม่หรือว่าเราโอกาสพิเศษอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่าเอาไว้ดูคนเดียว
ครับ รอโอกาสครบรอบครับ
อ๋อครบรอบอะไรอ่ะ
ครบรอบอะไร
เขารับไหน
ครบรอบเป็นแฟนกัน
ไม่จ้า
อะไรนะ
แล้วก็มึงไปกูไปเป็นแฟนมึงตอนไหนคะ
ไม่ใช่เหรอ อ่ะคุณขา
ไม่เจมไม่ไหน
ชินไหมเหรอ ไม่ชิน
คุณเอาคำถามอะไรอ่ะ
ยิ่งไม่ชินที่มันจะมีเทรนด์แบบเจมินายโฟร์ทเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
อ่ะจริงเหรอมีด้วยเหรอ
มีแต่คุณไม่ดูทวิตเตอร์ไง
เอาแสดงว่าส่องหรือเปล่า
เข้าไปดูเหรอ
ส่องหรือเปล่าเจม
เข้าไปดูใช่ไหมถึง
ผมเป็นชาวทวิตเตอร์อยู่แล้ว
อ่า
ส่องดูทุกอย่าง
เขารู้ เขารู้ได้ไงวะ
เขารู้ว่า
เขารู้ได้ไงวะ พอแล้ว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 
อ่านไปเขินไปหรือว่ายังไงคะ
หนักแล้วเพื่อนกู ฮะ
อ่านไปเขินไปหรือว่ายังไง
อ่านไปก็ คิดว่าจินตนาการของทุกคนดี
แต่หลายคนชอบแซวว่าเจมเนี่ยชอบเขินจริง
<laughs> อะไรครับ
หลายคนชอบแซวว่าเจมแบบเขินจริงจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าไม่จริงผมไม่ได้เขิน
เออ
ผมเป็นคนที่ยิ้มง่ายและหัวเราะง่ายเฉย
เพราะเจมีไนน์เขินไหม
ก็เวลาแบบว่าก็นั่งรถตู้อ่ะ ผมจะไปกอดเมื่อไหร่ก็ไม่
อ๋อ เออเป็นอะไร
ก็ผมอยากกอดคุณนะคุณไม่ให้ผมกอดอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ก็คือแบบว่าผมนั่งข้างหน้าไงแล้วผมก็นั่งกับพี่ตาแล้วผมก็เหงา
ไม่ผมอยู่คนเดียวผมอยู่ข้างหลัง
ผมก็เลยแบบ ไม่
นั่งกับสตังค์ ลุกปีนมาข้างหลังเพื่อจะมากอดเพื่ออะไร
เออ ใช่ก็แบบว่า ก็เหงาไงก็ขอกอดหน่อยไม่ได้เหรอ
กอดสตังค์สิคะ
ถ้าคุณไม่คิดอะไรกับผมคุณก็ให้ผมกอด
What แล้วไม่กอดสตังค์อะสตังค์ไม่คิดอะไร
อะไรครับ
สตังค์ก็ไม่คิดอะไร
กอดแล้วกอดปกติไง
แสดงว่าเจมคิดเหรอ
ฮะ
เจมคิดเหรอ
เอาหึงเอาหึงแล้วตายแล้ว
ไม่คิดแต่เจมคิด
เจมคิดอะไรอะเจมคิดอะไร
เออเอออะไรเออ โอ๊ยเขินจังเลย โอเคไหม
เฮ้ยมีช่องสามด้วยครับ ตายแล้ว
อ่ะ
โอเค
โอเคได้เลยขอบคุณค่ะ
ได้แล้วแหละ
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยไหม ขอบคุณแฟนๆหน่อย
ก็
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ ยอกยอก
ขอบคุณ
ยอกขอบคุณแฟน
GQ ครับที่ให้รางวัลนี้กับเราครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ support ผลงานที่พวกเราปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ ทั้งใน part การแสดงและ part การเป็นศิลปินด้วยครับ ก็มีอะไรเยอะแยะเลยที่จะตามมาในปีหน้าๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนตามกันต่อไป เพราะว่ามีอะไรน่าสนใจอย่างแน่นอนครับ
ใบหน่อยได้ไหมปีหน้าอะไรบ้าง
ครับ
ใบหน่อยใบหน่อย
My Love Mix Up ไง ซีรีส์ไง My Love Mix Up
อะไรครับ
ซีรีส์อะไรเงี้ย
พูดอะไรมั่งขอบคุณไหมครับ
อ๋อ
ขอบคุณ GMMTV
อ๋อขออ๋อ ใช่ขอบคุณ GMMTV ต้องขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณทุกวันในทุกๆวันฝังในใจอยู่แล้วครับ GMMTV ครับขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กสองคนนี้นะครับมาเล่นซีรีส์ครับใช่
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับอะไร
อ่ะอวยพร
อวยพรปีใหม่เหรอ อ๋อ Happy New Year นะครับ ถึงว่าตอนนี้จะยังไม่ New Year ก็ตามนะครับ แต่ว่า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีหน้านะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้นะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีงานเยอะๆ แต่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ เงินเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมาครับ ขอบคุณครับ
อ่ะพี่โฟร์ท
โพสโพสโพส
ครับคล้ายคล้ายๆกันอ๋อ insert
ไม่พี่โฟร์ทยังไม่ได้อวยพร
อ๋อโอเค ครับครับเหมือนกันครับ อวยพรน่าจะมีคนอวยพรอยู่แล้วอยากให้เรามาระวังตัวช่วงปีใหม่ด้วยครับใช่จะไปเที่ยวอะไรก็คิดเยอะๆครับก่อนที่จะทำ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
พี่หน่อยนะ